ซูมให้ครับแบบนี้หาย สวยครับ เจ็บครับเจ็บ
An ally has been defeated.
หาย
Ultimate.
ยินดีต้อนรับสู่
กำลังใจมาแล้วขอบคุณครับ
RoV
โอ้ กำลังใจมาแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องเบญจวรรณขอบคุณน้องจีโฉรถไฟครับ มีคนให้รถไฟผมจริงๆด้วยวันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้ผมนี่เหม่อมองฟ้าเลยเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ thank you ครับผม โอ้ เหม่อเลยนะครับบอกตรงฝากเข้าใจให้ครบ 30,000 ใจหน่อยได้ไหมใครง่วงอยู่ฝากหน่อยนะครับ
มันยังไม่ถูกทำลาย แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
เอาละ เกมนี้ผมมีกำลังใจแล้ว ล่ากระต่ายกันดีกว่าเกมนี้ ขอบคุณครับ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
GG มาบ่อยมากแล้วก็กำลังใจไม่ขาดเลย
ฟาดหัวคมคม
ยกสวยครับนั่นแหละครับ เดี๋ยวซูมให้ครับแบบนี้หาย สวยครับ
อยู่เงียบๆแบบนี้ไปละดีแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ็บครับเจ็บ ไปแล้วครับเสียก็ไม่เป็นไรคุณแจ็คอย่าไปอะไรมากมาย เนี่ยคุณก็พิมพ์ซะอย่างเงี้ย
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
วันหลังมาแก้ใหม่ได้
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
พาขึ้นรถไฟแล้วใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะครับคุณจีจี
An ally has been defeated.
จะไม่ได้มาแค่วันนี้ใช่ไหม
อ่อนโยนและเด็ดขาด
เดี๋ยวใครอยากฝันดีต้องส่งอันนี้ครับมันมีอันนึงน่ารักมากมันเหมือนแบบ กูดดีมอะ แป๊บนึงนะอันเนี้ยนะครับฝันดีฝันดี อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งผมยังฝากของขวัญอยู่เลย ไว้
An enemy has been defeated.
นิ่งเอาไว้ก่อน
โต๊ดเนี่ยคุณต้องเล่นตัวแนวนี้คุณเข้าใจไหม
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ผมอยากจะเดี๋ยวผมฟ้องคุณจุ๊บแจงเดี๋ยวผมฟ้องพี่แจงดีกว่า คุณผมพูดคุณไม่รู้เรื่องหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมต้องฟ้องพี่แจงคุณนะ ผมพูดคุณไม่ฟังนะ ผมต้องฟ้องครอบครัวคุณนะครับ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ฟ้องเลยแหละนะคุณบิ๊กฟ้องพี่จุ๊บแจงอ่ะ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สั่นเข้าใจดีความ
โห
An ally has been defeated.
เยอะเกินไปแล้ว พี่ ยกสวยครับ อุ้ย สวยอ่ะ อย่างนั้น
An enemy has been defeated.
ถอยถอยไหมโอ้โหเอาเหรอมีซูมหนึ่งนัด
An ally has been
อ่อนโยน
หาย
defeated.
และเด็ด ขาด
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เอาเฮ้ยโอ้โหไปผิดทาง ไม่มีซูม ที่ผมไม่ได้เพราะว่าผมอยู่ในร่างเงาอยู่
มันยังไม่ถูกทำลาย แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น นี่เอาไว้ก่อน
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปฟังเขาฝั่งเรานะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยครับ
An enemy has been defeated.
เอ๋ให้มันสูสีแบบนี้หน่อยสิ เกมนี้อย่าพลาดเสียดาวนะครับ
Your team has destroyed a tower.
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สลับเลนได้นะ
พร้อมเสมอ
มูลาดไม่มีใครแก้คุณเลยนะเกมเนี้ย ขนาด first pick นะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
นิ่งเอาไว้ก่อน
ถอยถอยถอยเพื่อนถอย ถอยก่อนนะครับฟ้าหมดผมฟ้าหมดเลย
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
แยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหมือนโลมจะเล่นดีว่ะเกมนี้
Ultimate!
ลากหัวคมคม
จัดไป อยู่ดึกจังครับเดี๋ยวก็ลงแล้วครับผมพอดีว่ามีรถไฟเหาะมาไม่อยู่ได้ไงอ่ะ
An enemy has been defeated.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
An enemy has been defeated.
กำลัง ใจมาแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณบิ๊ก สังเกตดูแรดดีๆครับเกมนี้แรดของแสลงผมเหมือนกันนะ
และอีกหลายคนก็
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้
เอาสลิมไม่กลับหายนะ
อ่อนโยนและเด็ดขาด
ไม่กลับเดี๋ยวหลับนะบอกก่อน
พร้อมเสมอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันยังไม่ถูกทำลาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโดนคนด้วยอ่ะ
นิ่งเอาไว้ก่อน
เทเล่นดีครับผมต้องการแบบ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
คนเล่นเป็นอย่างเงี้ย ผมถ้าแบบว่ามีคนเล่นดีๆด้วยอ่ะ โอ้โหโดนหอกครับ เล่นดีทุกคนแหละนะครับ ปรับยังไงก็ฝากตัดเลือดกันหน่อยนะครับ ไม่มีตัดเลือดคงเล่นไม่ได้
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจาก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เข้าใจดีกว่ามนุษย์
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย ระวัง Dark Slayer ให้ที
Easy สวยปะ ผมขอแค่คุณโตตั้งใจจะเอากี่ดาวก็ไหวหมดแหละนะครับ
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Ultimate.
แม้หลายคนจะหิวจากแต่อีกหลายคน
An enemy has been defeated.
สวยครับ
Onslaught.
อักเทเคน
Your team has destroyed a tower.
มูลาด first pick นะทุกคนแต่ไม่มีคนแก้ ฝั่งตรงข้ามไม่ดาวแก้แต่ first pick เลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เรียกถูกทิ้งให้ร้าง
เจอเปิดตาเข้าไปแล้ววุ่น
อ่อนโยนและเด็ดขาด
An enemy has been defeated.
สวย
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
An ally has been defeated.
เอามังกรก่อนก็ได้ครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
Ultimate!
การ
ค่อยๆเล่นนะ ไปครับไป ไม่ถึงครับไม่ถึงใจเย็นนะ
Onslaught!
สวยครับ
หาความสุขคือการมี
ต้องงานมันต้องอย่างนั้นเซ่
Your team has destroyed a tower.
พร้อมเสมอ
Bloodbath!
ผมกริบ
Your team has destroyed a tower.
กำลังใจมาแล้วขอบคุณครับ
Dominating!
ขอบคุณใจส้มครับ
Ultimate! Ace! An enemy has been defeated.
กำลังใจมาแล้วขอบคุณครับ
งานดีมากเทนงานดีมากเลย
กำลังใจมาแล้วขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณคุณจีจีครับผม
กำลังใจมาแล้วขอบคุณ